เสียงปริศนาสนับสนุนโดยเครื่องดื่มซีวิต ข้อนี้นะครับจะให้ทั้งสองคนนะครับได้พูดคุยกับเสียงจริงของปรัชนีข้อที่3พูดคุยได้ถามอะไรก็ได้
โอ้ โอ
ยกเว้น้ถามชื่อเขา เพราะคุณต้องทายว่าเขาคือใครถ้าพร้อมแล้ว90วินาทีเชิญครับ
สวัสดีค่ะอายุเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ อายุ 20 บวกบวกไม่บอกค่ะ
โอ้ย
เคยเล่นละครไหมคะ
เคยค่ะ
เคยเดินแบบไหมคะ
โอ้ยเขาเร็วอ่ะ
เคยค่ะ
ขอโทษนะครับให้ฝั่งนี้เขาถามบ้างครับ
เขาเร็วนะ เขาเร็วอ่ะ
เราใจร้อน
สูงเท่าไหร่คะ
เราต้องรีบพูดสิ
ชอบทำกิจกรรมอะไรครับ
ชอบออกกำลังกาย
เสียงคุ้นมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ผมยาวไหมคะ
ถามผลงานก่อนผลงาน
พอประมาณหนึ่ง
เล่น TikTok ไหมคะ
ผลงานมีอะไรบ้างครับ
ผลงานเหรอคะ เยอะมากมายค่ะ
โอ้
เล่น TikTok ไหมคะ
เล่นค่ะ
ผ่านเวทีประกวดหรือว่านักแสดงครับ
เฮ้ยเขาคิดว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคยเดินแบบใช่ไหมคะ
เคยค่ะ
เฮ้ย
รู้จักกับ คาริสาไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักกับ คาริสาไหมคะ
รู้จักค่ะ
เฮ้ย
อะไรเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไมปายอยู่ๆถามคำถามนี้แล้วกดตอบเลย
คำถามที่หนูถามแล้วหนูค่อนข้างมั่นใจคือหนูคุ้นเสียงเขามากหนูเพิ่งฟังเขาไลฟ์ไม่นานมานี้
เฮ้ย
ใน TikTok
เอ๊ะเดี๋ยวนะปายเราเหมือนอยู่ในโลก social network อยู่ตลอดเวลา
พี่เอหนูอยู่ในโลก social network ตลอดเวลาจริงๆจริงๆหนูถึงถามว่าเขาเล่น
เขาเหมือนเป็นวิกิ
TikTok ไหมแล้วเขาบอกเขาเล่น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าวันๆมันไม่ทำอะไรหรอวะถ่ายอยู่นั่นแหละเพราะว่าก่อนจะออกมาใช่ปะมันแคปหน้าจอฉันบอกว่าอยากจะแต่งหน้าเหมือนฉันทำผมเหมือนฉันฉันอะไรฉันงงอ่ะวันๆมันไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่
วันๆเข้าไปดู TikTok อัปเดตทุกวันหรอ
แล้วคำถามสุดท้ายเมื่อกี้ถามว่ารู้จักคาริสาไหม
เพราะว่าหนูอะรู้สึกว่าคนที่หนูดูแล้วเสียงคุ้นน่ะมันคือแก๊งที่เป็นน้อง The Face แต่เราถามไม่ได้ไงว่าเขาทำอะไรแล้วเราก็เลยเหมือนรู้จักคาริไหมคาริเป็น The Face หนูเล่นละครกับคาริเราก็เลยรู้ว่าเขาน่าจะอยู่ในเครือหรือเปล่า
แล้วอะไรทำให้มั่นใจว่าต้องเป็นคนนี้เลยถึงกดตอบ
เพราะว่าหนูจำเสียงเขาในไลฟ์ได้
จำเสียง
หนูว่าเป็นคนกดดูไลฟ์เว้ย
พี่เป็นวิกิพีเดียชื่อดาราปะเนี่ย
ไม่ พี่เขาว่าง พี่เขาว่าง
แล้วกดขึ้นมาแบบ เราอ่ะคือหนูอ่ะติดตามเขาแล้วหนูก็คือดูเขาแบบปกติดารามันก็ชอบในไลฟ์ตอนเนี้ยแบบพวกน้องแกงส้มดาวดูทุกวัน
อ่า อ่า
กดเข้าไปแล้วก็ดูนิดหน่อยขายอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำไงเราก็เลยพยายามศึกษาว่าเอ้ยเวลาเขาทำเขาขายอะไรคุยยังไง
อ่า อ่า อ่า
ระยะเวลา4 ชั่วโมงที่เขาคุยอะไรวะอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งดู
ออกตัว เล่ามาขนาดนี้ต้องตอบถูกเท่านั้นเลยนะ
ไม่ถูกมีอายไม่ถูกมีอาย
เออ
มาออกตัวแรง
เดี๋ยวก่อนนะตอนเนี้ยหน้าฝั่งนู้นอะคือกำลังคิดว่าใครวะใครวะ แบบเอ๊ยยังไงยังไงอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่หนูดูไลฟ์แล้วเสียงเขาประมาณเนี้ยหนูว่าน่าจะใช่ไม่
ก่อนที่เราจะตอบ กัปตัน
มีแบบทรงแบบพี่แจ็คกี้อะไรเงี้ย มีใครอีกอะ
แจ็คกี้เขาจะไม่เสียงนี้เขาจะเป็น คุณเชื่อ
วิกิพีเดียดารา
ไม่ จริง
วิกิพีเดียดารา
แป๊บพี่ปายโดนตัวไหนมาเนี่ยวันนี้โดนตัวไหนมา
ดูเยอะไงดูเยอะไง
อ่ะมาลุ้นกับคำตอบของปายสิตางกันปรัสนีข้อที่3คนนี้เสียงเมื่อสักครู่คือ
น้องเทีย
เทีย The Face
ใช่
มั่นใจหรือเปล่า
เทีย
ทำไมดูความมั่นใจ drop ลงอ่ะ
เทียที่ก็เป็นมิสแกรนด์ด้วยใช่ไหม
ใช่ที่เขาเพิ่งประกวด
อ่ะ ตอบมาแล้ว
ถามพี่เบนซ์ก่อนพี่เบนซ์มั่นใจหรือเปล่า
ทำไมเบนซ์ทำไมเก้าอี้ห่างครับ
เบนกลัวเบนอายเขาอ่ะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งถ้าไปฝั่งนู้นได้จะไปแล้ว
กัปตันเห็นด้วยไหมเขาตอบมาแบบนี้
ผมไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์จริงๆอันนี้
ตอบมาแล้วครับเทียใช่หรือไม่ใช่ลุ้นกันครับ เทียเป็นคำตอบที่ ใช่ครับ ไปพบกับตัวจริงของปรัสนีข้อที่3เลยกับคุณเทียครับ สวัสดีครับ
น้องผู้ชาย